หวัดดีครับทุกคนหวัดดีครับวันนี้เฮียไปเมกะพลาซ่ามานะครับผม ว่าจะไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่พวกฮอตทอยนะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ๋อนึกว่านิ้วหาย มันกำลังดีดนิ้วใช่ไหม นะซึ่งจริงๆอ่ะไม่เฮียไม่อยากใช้แบต ของมันก็เลยจะเอาแบต ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มีขายในเมกะพลาซ่าบางทีก็ซื้อใน Shopee อะไรเงี้ยซื้อ Shopee ถูกนะครับผมมาแนะนำซึ่งมันใช้แบตเตอรี่ ไอตัว621กับ521อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่รุ่นนะฮะ ก็แต่คือว่าประเด็นของวันนี้ เฮียจะมาถามทุกคนนิดนึงนะ อยากถามคือแม่งโคตรคาใจเลยนะหรือจากประสบการณ์ผมอะ มันจะเป็นเพราะ เป็นแค่ไอ้คนคนหนึ่งหรือเปล่านะ ผมจะมาถามทุกคนว่า ของเล่นเนี่ย เราพรีออเดอร์ไปเนี่ย การพรีออเดอร์มันคืออะไร เอาความเข้าใจของเราก่อนนะของผมก่อนเนี่ย สมมุติว่าการพรีออเดอร์เนี่ยสมมติว่าเรา pre กับร้านไปหนึ่งนะมันจะมีแบบบางทีของมันมีจำนวนจำกัด2พรีออเดอร์ไปเพื่อว่าเราได้สินค้าแน่ๆใช่ไหม3หรือการพรีออเดอร์หรือเขาจ่ายเงินเป็นบางส่วนเนี่ยเราซื้อของกับร้านเขาแน่ๆและเขาก็เอากำไรของเราเนี่ยน้อยหน่อยจาก ถ้าเกิดสินค้ามันมามีเพียงพอเนี่ยสมมติราคา 4,000 ถ้าเกิดพรีออเดอร์ราคามันจะต่ำลงไปอันนี้มันเป็นเรื่องของการแข่งขันของร้านค้าถูกปะในความเข้าใจของผมนะซึ่งไม่จะเป็นวงการไหนก็แล้วแต่เหมือนกันมันก็จะเหมือนกันหรือ พรีออเดอร์เต็มจำนวนเลยแต่ลดราคาลงมาอะไรอย่างเงี้ยหรือพรีออเดอร์อย่างที่บอกก็คือว่าเหมือนกับแบบ ลูกค้าเอาแน่ๆแล้วก็ลดราคาให้ซึ่งมันเป็นการตลาดของร้านค้าแต่ละร้าน ผมก็เลยงงว่าไอ้การพรีออเดอร์เนี่ย ซึ่ง โอเคคุณได้ของแน่ๆได้ของจริง ได้ของก่อนคนที่ไม่ได้พรีออเดอร์อันเนี้ยมันต้องเป็นแบบนั้นถูกปะ แต่ผมงงเว้ย ผมไม่ได้ดราม่านะแต่ผมอยากจะรู้ว่า พ่อค้าบางคนมันก็แบบว่าเห็นแก่ตัว นะ ซึ่งเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะการพรีออเดอร์เนี่ยมันจริงๆแล้วมันเป็นเขาเป็นวิธีการถ้าเกิดร้านที่คนที่เขา มีจริยธรรมพอเขาก็จะ ตาม กำหนดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตามคิวของลูกค้าอะไรเงี้ย หรือบางคนอาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมเฮ้ย อาจจะ บอกลูกค้าก่อนว่าใกล้เคียงใกล้มาแล้วนะหรือมาแล้วก็อาจจะให้ซึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยินเยอะ วันนี้ผมไปจริงๆแล้วไม่ได้อยากจะมาถ่ายคลิปวันนี้ผมไปเมกะพลาซ่าเว้ย ผมไปเจอร้านขายในเมกะพลาซ่าคือสะพานเหล็กมันมีขาย พวกฮอตทอยพวก ZD Toy พวกอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วผมก็เล่นหมดทุกอย่างอ่ะไม่ว่าเป็นฮอตทอย ZD Toy เนี่ยจริงๆแล้วก็ซื้อไปไม่เคยแกะไม่เคยรีวิวอะไรหรอกแล้วก็มีหลังๆเนี่ยมีThree Zero นะของ Iron Man อย่างเงี้ย แล้วราคามันก็แพงอยู่แล้วล่ะ 3,000 4,000 5,000 Hot Toy 8,000 11,000 15,000คือถ้าเกิดใครรู้จักผมผมแม่งก็เป็นคนที่ซื้อไปเรื่อยเปื่อย เราไม่ได้คิดว่าเราอยากจะได้ของถูกผมไม่เคยสนใจถ้าคนรู้จักผมหรือร้านค้าแนะนำผมไปเมกะพลาซ่าผมเดินเข้ามาผมไม่มีปัญหากับร้านไหน แล้วเขาก็ happy เพราะว่าผมก็รีวิวให้เขาฟรีๆแล้วผมไม่เคยที่ต้องการอะไร ตอนนี้ผมไปร้านที่เมกะพลาซ่าเนี่ยเขาขาย ZD Toy อย่างนี้ไว้ เนี่ยอย่างเงี้ย ร้านชั้นหนึ่ง มีขายชั้นสองก็มีขายชั้นสามก็มีขายเอาเป็นว่าไอ้ร้านพวกเนี้ย ขายที่เมกะพลาซ่ามีขาย แทบทุกชั้นแล้วกันนะไอ้กล่องแบบเนี้ยขายตั้งแต่ละกล่องละประมาณ700 600กว่าบาท700 800หรือแม้กระทั่งใน Shopee หรือ Lazada ก็มีขาย ถูกไหม บางคนชอบเล่นเพราะหนึ่งราคามันไม่แพงอันนี้มันสเกล1ต่อเท่าไหร่1ต่อ10หรืออะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งวันนี้ผมซื้อมา ถามว่าจริงๆผมซื้อมาทำไม ผมซื้อมาในราคาถูกกว่า pre-order ซึ่งอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งผมไม่ได้ซีเรียส เพราะบางทีเราไม่มีเราจะราคาเท่าไหร่เราอยากได้เราซื้อถูกไหมทุกคนที่เล่นของเล่น แต่คนที่ pre-order เนี่ยสิ่งที่อยากได้การ pre-order คืออะไร คือหนึ่งเราได้ของแน่ๆสองเราไม่ตกขบวนสามเราอาจจะได้จากการตลาดจากร้านค้าที่เขา เอาเงินของเราไปส่วนหนึ่งเพื่อที่เราซื้อของเขาแน่สองแล้วเขาก็ลดราคาให้แล้วเขาจะได้ทำ marketing ถูกหรือว่าเขาไป forecast ถูกว่า เขาควรที่จะเบิ้ลออเดอร์ใหม่ๆเนี่ยไปยังไง นะและเขาก็จะมีการสร้างฐานลูกค้าไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นกลไกทางธุรกิจของร้านค้าแต่ละร้านค้าแต่ราคามันไม่ได้หนีกันหรอกเพราะของพวกนี้มันไม่ได้เป็นราคาสูง ราคามันจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ นะฮะแต่ปรากฏว่าวันนี้ผมไปซื้อกล่องนี้มาซึ่งมันเป็น Iron Man Mark 43 อันนี้ผมไป walk in และซื้อเลยและราคาก็อยู่ที่ประมาณ700ตัวนี้มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดก็ อาจจะอยู่700 750 790อะไรประมาณนี้แล้วแต่ร้านแต่วันนี้ผมซื้ออันนี้มา700ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่ปรากฏว่าไอ้กล่องเนี้ย ผมเว้ย มีพรีออเดอร์ไปมันประเด็นวันนี้ก็เลยมาถามว่าการพรีออเดอร์เนี่ย มันคืออะไร การพรีออเดอร์แปลว่าเราพรีออเดอร์ไปเป็นเดือนและมัดจำเขาไว้หมายความว่าเราได้ของแน่ๆถูกไหม และเราอาจจะได้ของก่อนตลาดที่มีอยู่ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่คือว่าการพรีออเดอร์มันต้องได้แน่ๆเพราะว่าถ้าไม่พรีออเดอร์ แล้วจะไปซื้อทำไมแล้วพรีออเดอร์ไปอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาท ซึ่งแพงกว่ากล่องนี้แน่ๆนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมพูดถึงเรื่องราคา พรีออเดอร์ไป แต่ได้ของช้ากว่าผมไป walk in ตามร้านค้าและแม่งถูกกว่า อันนี้ เข้าข่ายว่าพรีออเดอร์หรือเปล่า ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สอง ถ้าเกิดเป็นบุคคลที่ขายของเนี่ยคุณต้องมีจิตใจบริการ ลูกค้า นะสิ่งที่ผมได้วันนี้ ผม พูดยกตัวอย่างแล้วกัน ผมพรีออเดอร์ไปตั้งแต่ต้นเดือนและจ่ายมัดจำไปเท่านี้ตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ ในราคามัดจำก็คือ100 บาท คือพรีออเดอร์นะ และเสร็จสุดท้ายเพื่อวันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้เป็นวันที่อะไร23ป่ะ23แต่คือว่าวันที่19ก็คือวันอาทิตย์เขา message มาให้ผมโอนเงินผมโอนเงินส่วนที่เหลือไปประมาณ600กว่าบาทอะไรเงี้ย นะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เคยซื้อของกันอยู่ แต่ค่อนข้างจะมีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะเล่นตัวนะ แต่คือว่า เราก็ไม่ได้ซีเรียส วันอาทิตย์ก็คงโอนตังค์จะเอาของได้ไงมันเป็นไปไม่ได้ วันจันทร์ วันอังคาร ก็ วันพุธ เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่พอวันพฤหัสวันนี้เราไปเมกาพลาซ่าแล้วปรากฏว่าเราไปเจอไอ้นี่ มีขายทุกร้าน ราคาที่เท่ากับเขาด้วยหรือราคาที่ถูกกว่าเขาด้วย ผมก็ message ไปถามไงว่าพี่ผมยังไม่ได้ของพี่ ส่งหรือยังครับ ส่งแล้ว ได้คำตอบมาแบบนี้ผมส่งแล้ว ถ้าเกิดพี่ส่งของรบกวนส่ง เขาเรียกว่าอะไรสลิปใช่ไหม
สลิปสลิป
ผมขายของผมก็ลูกน้องผมไปส่งเขามึงไปส่งของมึงส่งสลิปให้ลูกค้าป่ะ
ใช่
เพราะถ้าเกิดไม่ส่งลูกค้าตามไหม
ใช่
แต่คือว่าของเราเป็นสินค้าราคาแพง แต่เนี้ยหลักร้อยผมไม่ได้ซีเรียสไงเพราะจริงๆผมไปอินกับของเล่นอย่างอื่นอยู่ ผมก็ไม่ได้ตามหรอกแต่ปรากฏว่าวันนี้ไปแล้วไปเจอ มีทุกร้านแต่ทำไมของกูยังไม่ได้วะก็เลยถามเขาไปเขาบอกว่าส่งแล้วส่งแล้วพี่ขอสลิปหน่อยครับผมจะได้ตามถูกเพราะบางทีเนี่ยมันไม่ได้มันอาจจะไม่ได้เป็นที่ ขนส่งถูกไหม
ใช่
มันอาจจะเป็นที่ขนส่งไม่ดี ยี่ห้อขนส่งมันไม่ได้ดีไปซะทุกอย่างมันก็ไม่ได้ไวไปซะทุกอย่างแต่บางทีส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้ของซึ่งร้านเราส่งทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมต่างจังหวัดด้วยซ้ำ อ่ะไม่เป็นไร ผมก็ถามเข้าไปเขาบอกเฮ้ยวันนี้ยุ่งอยู่ ของลงขายดี ขายดี ก็ไม่ได้ว่าอะไร ผมไปไม่กลับพลาซ่าตั้งแต่บ่าย จนถึงบ่าย 3 โมงกว่าๆผมจะกลับแล้วผมก็เลยไปถามเขาอีกว่า พี่ สลิปได้ยังผมจะตามถ้าเกิดมันยังไม่ได้เนี่ยผมจะซื้ออีกผมไม่สนใจการซื้อซ้ำของผมแม่งเป็นเรื่องปกติจะซื้อซ้ำกี่ตัวก็ไม่มีปัญหา ไม่อ่านเสร็จปุ๊บผมโทรไปเบอร์พร้อมเพย์ ก็ไม่รับแต่คือว่าเบอร์พร้อมเพย์เป็นเบอร์ของอีกคนหนึ่งเขาบอกแต่คือจริงๆแล้วคือ จะให้ทำไม ผมเลยโทร Messenger ไป รับสาย เขาก็บอกผมว่าส่งแล้วส่งให้ผมแล้ว เขาก็ยันเสียงแข็งผมก็ขึ้นไง ผมว่าพี่ส่งแล้วแล้วพี่ส่งแล้วทำไมพี่ไม่ส่ง ไอ้สลิปมาผมจะได้ไปตามก็บอกว่าผมยุ่งอยู่อ้าว มึงขึ้นกูก็ขึ้นน่ะทำไมอ่ะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ขึ้นผมไม่มีปัญหาหรอก แต่คือว่าถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้า ถ้าเกิด คุณส่งของ หลังจากวันนั้น1 วัน 2 วันหรือ3 วันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนอย่างผมแม่งจะตามทำไมหรือคนอื่นที่เขาอยากได้ของไวๆเขาจะตามทำไมเขาจะตามไหมเขาก็ต้องตามเป็นมึงตามป่ะ
ตาม
คือบางคนเขาไม่ตามหนึ่งอยากได้ของไวตามเพื่อที่จะไปรู้ว่าของมายังหรือของส่งยังแต่คุณไม่ส่งสลิปแปลทุกคนก็ต้องมีความรู้สึกว่ามึงส่งหรือไม่ส่งไม่รู้ไง ถูกไหม แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ส่งไง อ้าวพี่บอกวันนี้พี่ยุ่งเขาบอกว่าเขายุ่งมาก เดี๋ยวเขาส่งให้เดี๋ยวเขาว่างเขาจะส่งให้แต่ผมจะกลับจากเมกาพลาซ่าผมก็ต้องรู้ว่ามีหรือไม่มีเพราะผมจะซื้อเบิ้ล ผมไม่รอของมึงแล้ว ผมก็ซื้อมาแต่คือว่าผมอยากคุย เขาถามผมว่าผมต้องการอะไรจากการที่ผมโทรไปตามผมไม่ได้ต้องการอะไรครับผมแค่ต้องการสลิป ถ้าเกิดเป็นพ่อค้าหรือเป็นร้านค้าที่เขาขายของเนี่ย วันต่อวันเนี่ยเขาส่งเนี่ย เขาต้องส่งให้ลูกค้าเขาก็ไม่อยากตามให้ลูกค้ามาตามให้ปวดหัวหรอกเป็นผมผมก็ไม่อยากให้ลูกค้ามานั่งตาม มันเป็นหน้าที่เว้ย แต่อันเนี้ยผมโอนเงินไปวันอาทิตย์ซึ่งจริงๆผมไม่ได้ซีเรียส1วัน2วัน3วันอะไรก็แล้วแต่จนวันที่4ไม่มีการส่งแต่ผมถามอ่ะโอเคมันอาจจะไวสำหรับคุณก็แล้วแต่นะ ผมก็ถามเพื่อที่จุดประสงค์ของผมอ่ะ ผมจะได้ไม่ต้องซื้อเบิ้ล เพราะผมซื้อของคุณแล้ว แต่ผมก็บอกพี่ ในกลุ่มที่พี่โพสต์อ่ะ พี่บอกมีของ ตกขบวนมั่งพร้อมส่งมั่งแต่คือว่าคนที่แม่งพรีออเดอร์ไปแล้วคุณให้โอนเงินอ่ะ ไม่ส่งสลิปมา แต่คุณแม่งเอาของ ทำให้ผมคิดว่าคุณแม่งเอาของคนที่พรีออเดอร์ไปล่อของคนที่ยังไม่ได้พรีออเดอร์หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะแล้วผมก็ไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ทุกคนคิดได้ แล้วผมก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นใคร แต่จุดประสงค์ที่คุณมาบอกว่าผมต้องการอะไรผมแค่ต้องการสลิปในการส่งของ สุดท้ายมันคืออะไรอ่ะคนที่ต้องอยากได้ของเขาผมอะไม่ได้บอกเลยว่าคุณโกงคุณไม่โกงหรอกของแค่หลักร้อย แล้วผมก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยของมันก็หลักร้อยแล้วผมซื้อเบิ้ลได้ แต่แค่ผมต้องการรู้ว่า คุณส่งหรือยังถ้าส่งแล้วอ่ะจิตใจที่แม่งส่งแล้วอ่ะหลังจากนั้น 3-4 วันอ่ะคุณทำอะไรอยู่อ่ะ ผมถามแค่ผมก็ถามเขากลับไปแบบเนี้ย ตอบผมไม่ได้อ่ะแล้วก็มาถามผมว่าผมต้องการอะไรผมไม่ต้องการอะไรจากคุณ ผมแค่ต้องการของหรือผมต้องการสลิปว่าของมันมาส่งจะได้รู้ว่ามันมาวันไหนผมจะไม่ต้องเบิ้ลในสุดท้ายผมก็ซื้อเบิ้ลมา พอซื้อเบิ้ลมาเสร็จปุ๊บเพื่อที่ผมอยู่ไม่กับพระผมจะได้ซื้อมาเลย แต่คือผมก็ต้องอยากรู้คนซื้อของก็ต้องอยากรู้ แต่บางคนอาจจะบอกว่า 3-4 วันเฮ้ยมันอย่างงู้นอย่างนี้ใช่แต่ถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะให้เราโอนเงินเขาก็ต้องพร้อมส่งหรือเปล่า แล้วก็ใน 1-2 วันน่ะก็ส่งสลิปมาแต่นี่ไม่มีการส่งสลิปนอกจากถามไปตอนเช้าตอนเที่ยงอ่ะ จนผมไปไม่กาบาซ่าเดินเสร็จผมรอเขาจนผมต้องถามเขาอะสลิปอยู่ไหนยังไงยังไงจนถึงต้องโทรเข้าไป Messenger ถึงจะถาม แต่ถ้าเกิดคุณส่งสลิปมาคือแม่งคือจบ แต่ประเด็นคืออะไรแต่ประเด็นพอวางสายไปแล้วผมก็ซื้อมาแล้ว แล้วถึงจะส่งสลิปมาให้ ปรากฏว่า วันนี้วันที่23แต่โอนเงินวันอาทิตย์นะ แต่วันนี้วันที่23ผ่านไป4วันเพิ่งส่งเมื่อวันที่22ตอนเย็นหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็คืออะไรวะพีท ก็คือไม่ได้ส่งอ่ะเพิ่งมาส่งไง
เพิ่งมาส่ง
แต่สิ่งที่พีคกว่าพีคก็คืออะไรรู้ไหม ผมแค่ต้องการ ถาม พอกลับมาจากเมกาพลาซ่า ถึง นี่ ของมาส่งขอแกะออกก่อนแล้วกันนะ เนี่ย ของมาถึง แล้วผมไปดูในเนี่ยสลิปเนี่ย เพิ่งส่งเมื่อวานตอนเย็นหรือบ่ายๆหรืออะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดเมื่อวานผมถามก็แปลว่ายังไม่ได้ส่ง ถ้าถามเมื่อวานนะ ก็แปลว่ายังไม่ได้ส่งถูกปะ ผมถึงต้องถามทุกคนว่าการพรีออเดอร์อันเนี้ยมันเรียกว่าการพรีออเดอร์ป่าวะได้ของทีหลังอะ ได้ของทีหลัง กว่าคนที่ไม่ได้ pre และซื้อในราคาที่ถูกกว่าอันนี้เขาเรียกว่าพรีออเดอร์ป่ะ ทุก บางท่านที่เห็นเขาอาจบางท่านอาจจะงงนะครับผมว่าทำไม ถึงได้ เนี่ยดูดิ พรีออเดอร์ ตีว่า700 700กลางๆไม่พรีออเดอร์700แล้วแม่งได้ของก่อนพรีออเดอร์ด้วย เอางงพีมงงไหมเนี่ย
ไม่งง
ทำไมไม่งงว่า
คือของอะทำไมมันแบบเรา pre-order ไปอ่ะ
พรีออเดอร์แต่ได้ทีหลังและแพงกว่าด้วย
ได้ช้า
มีใคร อยากรู้ไหม ผมก็เลยเล่าให้ฟัง ผมเข้าใจนะคือเขาเรียกว่าอะไรไอ้ของพวกนี้มันมีตัวแทนนำเข้าหลายคน ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณทำไม่ได้ คุณก็จะรับพรีออเดอร์ไปเพื่ออะไร และประเด็นที่ว่าจะได้ช้ากว่าคนอื่นผมก็ไม่ว่านะ แล้วผมถือว่าผมพอใจในสิ่งที่ผมจะซื้อกับเขา แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันได้กลับคืนมาในประเด็นของวันนี้คืออะไรถ้าเกิดคุณจะเป็นคนขายคุณต้องมี service mind ที่ดีกว่านี้เว้ย เข้าใจปะ ถ้าเกิดคุณไม่ส่งใบส่งมาเนี่ยคุณจะมาเถียงผมได้ไงว่าส่งไปแล้วใครที่ไหนเขาจะเชื่อว่าคุณส่งหรือไม่ส่ง แต่ผมเชื่อว่าคุณส่งแต่ทำไมคุณไม่ส่งสลิปมาจนในที่สุดเพิ่งรู้ว่าส่งมาเมื่อวาน มันเลยกลับกลายเป็นว่า เราก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก คุณจะไปบล็อกผมในกลุ่มของคุณก็ผมก็ไม่ได้ว่านะ แต่แค่ผมแค่อยากรู้ว่าแบบเนี้ย มันพรีออเดอร์ไปแล้วมีพูดด้วยนะถ้าอยากได้ของถูก ของพรีออเดอร์มันก็อย่างเงี้ยแหละมันก็ต้องของเขาเรียกว่าอะไรของถูกกว่า ได้ถูกกว่าถูกกว่าอะไร walk in ไปซื้อเนี่ยและได้ก่อนคุณด้วย ถูกกว่า มีใครไม่เข้าใจไหมหรือใครอยากรู้ว่า inbox มาได้นะ ผมแค่มีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นร้านขายปกติทั่วไปอะ รุ่งเย็นส่งของซื้อของโอนเงินอ่ะเขาส่งสลิปให้แล้วแต่ผมไม่ตามเลยผ่านไป 3-4 วัน แล้วผมเอะใจด้วยซ้ำ เขาส่งมาว่าผมต้องโอนเหลือเท่าไหร่ แล้วผมก็โอนเดี๋ยวนั้นเลย ผ่านไป 2-3 วัน เขายังไม่เปิดอ่านเลย แล้วเขาจะส่งมาให้โอนเงินทำไมอ่ะถ้าบอกว่าเขายุ่งอะไรขนาดนี้ถ้าเกิดยุ่งมากมีงานทำเยอะแล้วแบบ ตอบลูกค้าไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าอย่าทำอย่าขาย จริงๆ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้พรีออเดอร์แล้วอยากได้ของเลยพร้อมโอนตอบโคตรไวเลยผมเคยมีประสบการณ์กับคนนี้แล้วด้วย หรือไม่จริงครับ เอาเป็นว่าผมไม่ได้มาโจมตีใครผมแค่มา พูดให้ฟังว่า walk in ซื้อเลย เดี๋ยวนี้ ถูกกว่า pre-order จ่ายของก่อนและได้ของช้า มันก็มีเหมือนกันเนี่ย จบขอบคุณครับที่ทุกคนทนฟังบายบายเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ แบบนี้ก็มีด้วย